คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาตามตัวเลขแนวทาง 3 ตัวนะคะ กับเซียนรุ่นนะคะ ค่ะงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะเซียนรุ่นเพิ่นจะมีตัวเลข 3 ตัวให้ตัวใดแน่กะ มาไปเบิงไปฟังน้ำกันนะคะ
อยู่หันเสียบไรไปเที่ยวเลย ไหนลูก
น้องผู้กัน หวยจะออกตัวไหน คะ
แม่มือเศร้ามันยังว่าอีหยังก่อน
หวยออกตัวใดบักลาได้เลขเดี๋ยวไป บักลาเลขสิออกตัวใดลูก
มือเศร้ามันว่า679 บ่
เลขสิออกตัว
ฮะตัวไหนก่อน
นั่นเพราะว่าอันตอน
679ตำบลเซียนแปรซี่ใส่ท้ายรถเฮห้าฟ้ารวยพี่น้องเซียนแปรนะครับน้องเซียนรุ่นนะครับ
โอ้
เนี่ย
แม่นบ่แม่
ซี่ใส่หมายเลขทะเบียนรถเฮห้า
ถ้าแม่แม่นบ่
โอ้
น้องบอก
อีหลีบ่ลูก
บ่ฮู้ตอนเมื่อเช้าจำบ่ได้แล้ว
เนี่ย
ไม่รู้ว่า
ตัวใดก็ลูก หืม
เมื่อก่อนที่ว่าสิโดดลงมามันบอกว่า เป็นบ่
ในแล้ว
น้องว่าจังไดกันหนูได้ยินว่าจังไดกะ
เอา งวดนี้สิซื้อตัวใด
จำบ่ได้ละ
ซื้อแล้วตัวละ10 บาท
เอาวันนี้เบาเมื่อบ่
679 เบาตัวเลขสามตัว
7 679นะบ่
679ซื้อไป10 บาท
โอ้สามตัวเพิ่นซื้อไว้10 บาท น้องผู้กันบอกแม่นบ่ลูก มันก็เลยลองซื้อไว้
พวกกันเว้าดูแล้วซื้อไว้จิ้มไว้
แต่ว่า7997นี่ออกดีเนาะ
ไปแก่ฝากไปชี้เลยยังได้เวลาเป็น
เน้น27
27 24 71
คือเมือดแต่เนาะคือไปอยู่บ่งเมือดปะเนาะ
มันบ่มาสามตัวเรียกมาสองตัวนะ
เซียนรุ่นเราบอกว่าเราได้แล้วแต่ตรง
เอาบรรยากาศ
พอเลขออกปุ๊บก็เฮ็ดปั๊บเลยเนาะ
บ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยเนี่ยกองเขานะครับ
งวดที่ผ่านมาถือกอยู่ติค่ะ
อยู่ว่า มันบ่ถือตัวมันหนัก
บ่ได้ตัวนะ
มันบ่เข้าสามตัวนะ มันเข้าสองตัวท้ายหนึ่ง
อ๋อเขาสองตัวท้ายตัดเลนค่อยได้
นี่ดิอันงวดก่อนอัน เอาลิ้นมานั่น683มันก็เข้าล่างตัวหนึ่ง มันเข้าทั้งบนทั้งล่างหนึ่งหนึ่ง
งวดก่อนให้งวดนี้เนี่ย
งวดก่อนนั่นน่ะก็7อันก็471กับ683นี่
โอ
มันเข้า
้
471กับ683งวดนี้จัดละไป
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
นี่แหละตัวมากอยู่ในครูซุมนี้เลย
เออ เอาวงกลมไว้ตัวใดตัวเด่น
ครูซุมนี้เลย
เด่นตัวใดเรากลับไปจับแยกสองตัวบ่จ้า
ไปตัดเลนแม่นบ่
ตัดเหรียญเอานี่มันเรียนเหมือนคู่ตัวนะมันเรียกใกล้ๆเก่า มันเป็นเลขหน่อยๆตัวนึงเด้คันเฮาตัดเด่นสองตัว
อืม
มันก็มีเลข5115 6116อันนี้86 68 996ทุกมัน ตอนนี้อัน เลี้ยงสามตัวเปลี่ยนหลักร้อยให้ซื่อๆเอามันเข่าตรงๆอะนะ
แต่ที่จริงแล้วครับมันเน้นๆสองตัวนี่มันเน้นๆตัวใด
ซื้อ 6116 5115นี่เท่านั้นแล้ว 8668
โอ้
โอ้จะแม่นเจ้าผ้าข่อยมาอยู่แคบเนาะข่อยก็เลยสิได้ขึ้นรถอีแตกน้ำ
9669 นี่เท่านั้น ขึ้นรถ
นี่ค่ะเบื้องหลังการถ่าย <laughs> ต้องปีนขึ้นรถอีแตกนะคะ
อยากได้ของดีต้องลำบาก
<laughs> ต้องมีอุปสรรคหน่อยนึงเนาะ
ได้ของดี ต้องลำบาก
มันก็จะได้โชคไง
แต่อยู่ในป่าก็ยุ่งกัดเนาะ
ข่อยก็ได้
<laughs>
มวนไปหาให้หมด
อืม
แม่นแม่น แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง เอาวันนี้ตัวใดตัวเด่น
ที่มากคอยบ่
เออ
ที่มากนี่ก็มากตัวนี้ ตัวนี้นี่ละ6171นี่ละ ตัวนี้ คันมันหกบ่มามันสิหามาคันหามามันก็สิเป็น5115นี่นะจังซี่นะ
อืม
จังว่าจัดให้ไว้หนึ่งหามันเขา
มากที่สุดคือ61มันบ่
มากคิดว่ามากที่สุดนี่คือ61
61เด้อพี่น้องมากที่สุด
คือวังหนึ่งน่ะ27ตัว71ตัวล่างมาออกตัวล่าง
อืม
วันสิออก27เป็นวังหนึ่ง
ตัดเลนเอาเนาะ
ตัดเด่นเอา
ตัดเลนเอาปากกาสีแดงเฮ็ดให้แน่น่าตัวเด่นเด่นนี่
ผู้เพิ่นมักชุดใดเพิ่นสิจัดเอาดอกตี้เพิ่นหูจักอยู่
ค่ะ
นี่ละอันออกมา
อ๋อ
มันกูตาย มันกูตายลำบาก
น่าย น่ายว่าจะหาหมองปีนแล้ว <laughs> นี่นะคะหมองทายนะเราก็พามาอยู่หมองแค่
ก็ว่าอยู่อุ่นเนาะของยางมานี่ก็มานี่ตัว
แค่
เอาไปมองไม่เถอะเว้ย ไป
นะ
ก็ว่าอยู่นี่ก็ย่างออกมาเดี๋ยวอยู่หันมันก็ฆ่าเขาเนี่ย
ปลานั่นพูดแม่หมองแจ้งแจ้งคุณแม่
ไปมุมไม่เถอะไป
พูดน่ะไปแจ้งแจ้งไปเสียหาหมองปีนขึ้นทั้งรถอีแตก
มาหันว่าก็มานี่รวดตัว
เออ
เอาแล้วว่าแต่ว่าเขาก็เอาอยู่หมู่นี้นะเด็กน้อยนั้นวนนะอยู่
ว่างหันไปอยู่รถอีแตกนะครับ
บัดนี้ยกก้นกะละมัง
ตอนนี้ ออก
นี่ละ
นี่แหล้วมันสิออก
มาเดินแล้วพี่น้องบ้านนี้เอ้า
นี่ละบ้านๆค่ะ
อืม
เอา
ให้ตัดให้อยู่ว่าสองตัว
ให้ตัดอยู่
ให้
ตัดตัว
ค่ะ
ตัดอยู่บ่ทั้งบนล่างก็เนาะ
ตัดให้เบิ้งแน่ตัดให้เบิ้งแน่
จ้า ตัดบนล่างรถ
คันมันตัดผู้ตัดมันก็ที่นั่นน่ะ
คันผู้เพิ่นบ่มักที่เฮาตัดจ่ายเพิ่นตัดเองค่ะ
ให้เพิ่นตัดเอา
เอาให้เซียนรุ่นเพิ่นตัดให้
มันสิหลายตัวเนี่ยนั่นแหละมันก็มีเท่านี้8 5บ่ตัวนี้8 5 5 8ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละมันคือวงหนึ่งมันออกบนล่างเนี่ย19 91 76
เรากลับให้พร้อมมันเลยเบิ่งขึ้นหลายโตค่ะ
มันก็
เป็นเลขกลับเด้อ เดี๋ยวเบิ้งขึ้นหลายซื่อๆแล้วกลับให้พร้อม
86 86 68มักคู่ใดก็จัดเอาตัว
อืม
38 83
มีเลขที่นี่61
39
58 19
93
39
96 9 2 4เอาอยู่ว่าสุนเอาแล้วเนาะถ้าเขียนไปรถเพิ่นสิซื้อเพิ่นซื้อ2
อืม
4
ก็เขียนให้เพิ่นมากก็ค่อยเพิ่น
4 2 ให้เพิ่นตัดให้เพิ่นเบิ่งรถเตี้ยคันจะซื้อมัน
จ้า
ค่ะ
ตัว
ดึงออกมาแล้วก็ให้เซียนรุ่นมั่นใจตัวใดเป็นตัวเด่น
2 7
มัก
ตัวใดค่ะ
2 1 7 7 1ยังมีตัวเก่าอยู่เลยเรียก
อืม
ก็มี0220ทันตัวกันลุงสิตัดออกมา
0204ค่ะ
24เอาแล้วเนาะ
04
04
เตรียมหน้ากระดาษพอดีแต่ว่ามีตัวเด่นเอาตัวเด่น ตัวเดียวโคโล
อืม
คู่นี้กับนี่ละที่มากมาก
มีแค่นี้นะครับ
อ่ะ
คือมากอยู่ในนี่ก็
อืม
ขันมันบ่มานี่ขันเจ็ดมากะสินี้
อืม
ค่ะ
นี้ ขันแปดมากะสินี้
เอาเบิ่งตาม
ก็
นี่ละ
หลักเอา
เอาหนึ่งสองสาม
เป็นสี่คู่หนึ่งเด้ค่ะมันแห่งเป็นตกกลับซื่อๆ
อืม
ตัวเด่น6116 1551
ใจมาก
มักที่สุดตอนนี้
แต่ว่า 16116นี่ค่ะ
กันเก้าสีมากับสีไม่นี้
96
ขันมาคิดว่าขันเก้ามาสีมาล้างคิดว่า
แต่ว่าเส้นรุ่นนี่ที่เขียนมานี่จัดมาตัวตัวไปนี่
96 9 เรียนจัดบนจัดบน
จัด
ซื้อเจ้าของผู้เฮ็ดซื้อมาตัวตัวป่ะครับนี่
ซื้อสามตัวมาแล้วแต่ว่าเลขสองตัวที่ซื้อน้ำบ้านเนาะ
อืมอืม
สามตัวเพิ่นจัดไว้แล้ว ตามนี้เนาะตัวเด่นเพิ่นก็คือ861 961 761 851 396
โอ้นี่ตัวหนึ่งเริ่ม เขาเปลี่ยนแต่หลักร้อยซื้อๆไหม
อืมอืมเอาใส่ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน
เปลี่ยน 751นี่เด้751นี่
แค่เปลี่ยนหลักร้อยเด้อพี่น้องครับนี่
หลักร้อย
อืม
951 851 751เอาแล้วดิเนาะ
อืม
761เอาแล้วนี่ละ
เอา
นี่เสียถือสามตัวนะ
สำหรับเลขสามตัวก็มีแค่นี้นะครับ
เสียห้าถือสามตัว
อันที่หลายๆอยู่ด้านขวามือนี่ เพิ่นก็จัดให้พี่น้องได้เห็นพิจารณาเอาซื่อๆนะครับ
นี่ละ
เพิ่นตัดออกมา
ถ้าพี่น้องมักชุดใดมักติดหกมักติดหนึ่งมักติดเจ็ดมักติดแปดพี่น้องเลือกเอานะครับ
ว่าออกอยู่ในนี่เราเรียกนะ
ครับแต่ว่าเลขออกอยู่ในนี้แท้ๆว่าสั่นเรากล้ามั่นใจกล้าประกันได้เลยนะครับนี่ครับ
ผมมุมแล้ว
อยู่ในนี่แน่นอนเนาะ
แน่นอนละ
เอาตัวเพิ่นดึงออกมาตัวเพิ่นเด่นให้ก็มีอยู่ดอกถ้าว่าหลายตัว
กันพูดดึงออกว่าเปลี่ยนว่าดึงให้เบิ่งซั่นเนาะดึงออกมาจังซี่
ค่ะ
แต่ว่า
มักตัวใดก็ไปซื้อเอาบ่ได้ว่าให้ซื้อน้ำหมด
แต่ว่าสำหรับเซียนเพิ่นนี่เซียนเพิ่นนี่บ่ย่านเลขซ้ำนี่เพิ่นบ่ย่านสำหรับเซียน แต่ว่าพี่น้องก็ บ่มีทุนหลายเฮาก็คัดเอาแต่ตัวมัก
คัดเอาแต่ตัวมัก
ครับ
กันแต่มันถึงบ่ได้หลาย
ค่ะ
กันผู้ทุนหลายโอ้ยเล่นตัวละ 30,000 40,000 มันก็ได้แหละเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าออกมามันถือรถเด้มันอยู่ในนี่ละเรียกจักสิอยู่ตัวใดแต่ว่าการันตีให้บ่ได้ว่าจะอยู่สิออกตัวใดของเฮาบ่ได้เป็นผู้ออกเนาะผู้มีตัดดับเป็นตัดดับเอาก็ได้บ่ได้ลงทุนหลายผู้เฮ็ดดับเป็น
คำผู้ใดเพิ่นว่าเลขดับ
แต่ว่าวันเลขสิมาตัวเก่านี่ที่เดี๋ยวนี้เพราะว่าเฮ็ดออกมามันตัวเก่าเนาะหาสูตรก็ได้
เลขตัวเก่าติค่ะ
วันสิมัน7117นี่แหล้วออกสิมา
มามันสิมาตัวเก่าอีกบ่เพราะว่ามาแห้งแม่นบ่
มันมีคู่สูตรไหม7 7กับ6นี่ก็เล่นเนียนเอาจับมาใส่คู่นี้คือว่าหนึ่งมันสิยังหนึ่งมันสิบ่ไปหมดน่ะนะ
โอ้เซียนแปรนี่คือเงียบแท้เนาะ
หนึ่งมันสิบ่กล้าไปหมดคู่ตัวดอกคือว่า
มันสิเหลือตัวหนึงบ่
คือว่าสิเหลือตัวหนึ่งเล่นเอา6กับ7กว่ากัน9กับ6กว่ากันจังซี่นะ8กับ6กว่ากันเพิ่มหนึ่งไป